สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกครับ นี่ครับมาดูรถไถติดลมครับ L34 นี่ครับ ลากเครื่องอัดฟางมา ติดลม นะครับพระเอกของเราก็มา2คันเลยนะครับ
ไม่ได้กินนิดเดียว
L50 L36
เลยเนาะเดินหาเลย
18นี่ครับ นะครับ L50 18 ลากเจ้า36พลังเทอร์โบ นะครับมาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ โอ้ขึ้นแล้วครับ โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นง่ายมากเลยครับ อ๋อ นี่ครับดูล้อแต่ละคันนะครับว้าวล้อปานรถบดเลย นี่ครับ L34 ล้อติดแต่ขี้โคลนเลยนะครับ นี่ครับอีกคัน ถามว่างานนี้มูหรือจ่ากันนี่
จาก
โอ้จ่าแล้วอันนี้ไม่น่าลมนี่ลงมาทำไมนี่
คนทำโง่โง่
ไม่ได้ดู อ๋อคุณทำงูแล้วครับเนี่ยนี่ก็36ครับ L36 008นะครับ นี่ครับ L3608 นะอันนี้ก็ยืนประจำตำแหน่งอยู่นะฮะรอ standby นะ นี่เขาก็กำลังจะไปลากเครื่องอัดฟางนะครับ โอ้ FC เยอะมากเลยครับ ตอนนี้ก็เตรียม แล้วนะครับตั้งลำรอ2คันครับ กำลังทำการลากเครื่องอัดฟางนะนี่ครับ สำหรับทีมงานนี้ครับ น้ำเฉะมากเลยครับ standby รอ2คันนะครับ3คันกับ36นะครับ
ก่อนเลย
มาแล้วครับ ลากแล้วนะ โดย 36 นะครับ ลากไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ ใส่ไปตะลุมเลยนะ ไปแล้วครับ จะไปชาลาชาปาลา รักอยู่จริง รอบนี้จะทำการลากต่อ ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ คอนโทรลโดย L34 พลังเทอร์โบ นะครับ นี่ครับ มาสองเลยครับ จะลากสองเลยนะ นี่ครับ มาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะพี่น้อง เกาะสลิงสักครู่ครับ ครับ กำลังทำการเกาะสลิงอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ลาก 34 กับ 50 ครับ ลากอัดฟางนะ เครื่องอัดฟางเมสซี่ 124 กำลังทำการคล้องสลิงเนอะ มาชมความแรงนะ สักครู่นะ มาแล้วครับ ลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ มาแล้วครับ โอ้ เราฟรีเลยนะ โอ้ย ไปเลยครับ ชมครับ อ้าว 50 ทำไง 50 อ้าว ไม่ขึ้นครับ รอบแรก ไม่ขึ้นครับ โอ้ นี่ไม่หมูแล้วนะฮะ นะครับ ลากให้หมุนเลยนะครับ ไม่ขึ้นครับ ลากให้หมุนเลยครับ โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ย ไม่ขึ้นครับ มันยังไม่ขึ้นนะฮะ เครื่องอัดฟางหมุนรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ จะทำการเกาะใหม่ฮะ ครับ มาแล้วครับ โอ้ ไม่ไปครับ จะจมหรือเปล่านะ นี่ครับ โอ้ อันนี้ไม่หมูแล้วครับ ดินมันอ่อนครับ โอ้ ไม่ไหวครับ ตั้งลำใหม่ครับ ตั้งลำใหม่ นี่ครับ ตั้งลำใหม่อีกรอบครับ ไปแล้ว ไม่ขึ้นครับ สรุปคลิปนี้นะ มาชม EP 2 ครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ